นุ่มนวลขึ้นนะในการขับขี่เนี่ยก็คือจะจะไปทางครอบครัวเนี่ยไม่มีและกระโดดดกเด็กไม่มีจะค่อนข้างเนียนค่อนข้างนุ่มนะครับนะก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมขับไปเต็นท์ผมนะเอาไปแอคหน่อย
ไปอวดตัวเต็น
ว่าผมซื้อมาอ๋อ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 อ่ะโอเค
น้ำมันพอ
คัดก่อน
น้ำมันพอ
เอาฉากขับเข้าเต็นท์อีกฉากหนึ่งไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับได้ครับ
แล้วแต่ลูกพี่เลยครับ
น้ำน้ำน้ำมันพอใช่ไหม
โปรดิวเซอร์
อ๋อ
เติมแล้ว
พอก็เขียนเอา
สี่สิบบาทตะกี้
ไม่ เพราะว่ามัน
อ่ะ มันแดงใช่
เออ
นี่ก็เป็นคนกังวลจะเลย เป็นเจ้าของปั๊มยังไงเนี่ย
ก็มันได้ยี่สิบ ถ้าเกิดมันมันได้ยี่สิบโลเนี่ยถ้ามันวิ่ง
โอ้โหนี่สามโล บอส ไอ้เหี้ย
เอา
อย่าด่ากัน
ก็เติมไปกี่บาท
เติมไปยี่สิบบาท
เออดี ไม่ถึงลิตรเลย
เห็นก็ถือมาน่าจะถังแดงน่าจะประมาณลิตรสองลิตรนี่นะครับอืมเติมแค่พอ test ไง
อ่ะแล้ว แล้ว แล้วแล้วแล้วระหว่างจอดอ่ะก็ก็เดี๋ยววันเนี้ยเอาเอาถ่ายถ่ายถ่ายต่อ
สามสี่
คือคอนโซลนี่ก็สะดวกสบายนะครับ มีที่ชาร์จตรงนี้แล้วนี่นะครับ
ไทซี
แล้วก็ auto ไอ off เครื่องยนต์ตรงนี้แล้วกดตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็โทรศัพท์วางได้ด้วยนะ ตรงนี้ไม่รู้ใครวางอะไรผมวางโทรศัพท์ ช่องนี้ก็วางแก้วได้หนึ่งอันนะครับ ตรงนี้ก็วางของได้มีแก้อีก นี่ ตรงนู้นก็วางแก้วได้ คือคอนผมวันผมวันเนี้ยผมถูกใจนะ ถูกใจภายในมากๆ ภายในคือแบบแม่งโคตรใช่แม่งโคตรสวยนะ อันอื่นยังไม่ค่อยเท่าไหร่ภายในมันคือมันเท่อะจ้าบกระจกบานหน้าทัศนวิสัยอย่างดีนะแจ๋วมากอ๋อมีที่เก็บแว่นมีที่เก็บแว่นนะครับ
โอ้กองใส่แว่น โอ้ ตัวนี้ใหม่ด้วยเนาะ
นี่ไฟ
ไฟ
เขาคงงงว่าขับไปนาน อ่ะโอเค
ชอบไหมครับคุณบอสรถกระบะนี่ชอบไหม
ดีครับ
มึง
ถามว่าชอบไหมไม่ได้ถามว่าดี
เอยยะมึงก็โทรบอกเต็นท์ดิใครอยากจะถ่ายอ่ะมึงก็
อ่า
ถ่ายเลย
อ่า
มึงโทรไปบอกเต็นท์เลยมึงเตรียมเลยเร็วๆ
โคบอก
แล้วก็ทิ้งพี่เสียงไงเมย์ไว้ตรงนี้
เหมือนเหมือนเหมือนปลาบอมมาข้างหน้าหน่อยฮะพอแล้วพอแล้วปรับเอ็นเอ็นเอ็นหลังได้เอ็นหลังหน่อยเออเอา feel การขับขี่เอาอีกไหมหรือพอแล้ว
เจ้า เจ้านายซื้อรถมาใหม่ เจ้านายกำลังจะขับเข้าเต็นท์
ใส่เข็มขัดหน่อย
ใครอยากแบบว่าดูโฉมนี่แบบเป็นคนแรกอะมารอถ่ายรูปได้เลยนะ
เดี๋ยวไหม มาคลิปช้อนได้เลยเร็ว
เออมาคลิปช้อนเลยนะ ใครใครจะทำคลิปช้อนนะบอกเลยด่วนเลย
ๆด่วนตอนนี้เลยจะถึงแล้วสองนาทีถึง
เออสองนาทีถึงถึงไฟแดงแล้วนะสรุปชอบไหม
ชอบครับแต่
ซื้อ
SUV ดีกว่า
เอ้ยกระบะไม่ซื้อ
ไม่ซื้อ
ไม่ใช่เสี่ยบิ๊กใช่ไหม
ซื้อทำไมซื้อไปก็วางของไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวแคปไปลอย
อ๋อเดี๋ยวเก็บเป็นรอย
ใช่ไหม
เออ ไม่เคยขนของเลย
อืม
ไม่รู้ซื้อกระบะมาทำไมเหมือนกันนะ
เออซื้อกระบะก็ซื้อมาขนของ
แต่อันนี้แบบคนไม่ได้
ขนไม่ได้วางไม่ได้ห้ามวาง
ห้าม ห้ามใครใช่ แล้วแม้กระทั่งกระเป๋าตัวเองนะ ก็
ก็ต้องไว้ข้างใน
ใช่ โอ้โห งงเหมือนกัน เออ
ไม่ต้องงงถามได้เลยนี่อยู่นี่
ทำไมครับทำไมอ่ะ
ก็กูหวงของกูรักษาของไง
อันนี้ แล้วข้างในเอา ถ้าถ้าสมมติว่ากระเป๋ามันไปขูดเบาะขูดอะไรอย่างนี้ไม่ไม่เป็นห่วงแล้วครับ
กูจัดวางมาอย่างดีแล้วอยู่ในหัวกู
เออเอาเอาเอา
กูวางหาเหลี่ยมหาสันดีแล้วว่ายังไงแบบไหน
นี่
ของกูไม่เป็นรอยแน่นอน
เอ้ยเอาเอาเอา